ที่ดินของเรามันจะอยู่ในรั้วนี่รั้วลวดหนามนี่ ไอ้นั่นต้นอะไรเนี่ย ไอ้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ จำปีปะ เนาะ ต้นจำปี นี่ที่ดินไม่ต้องปรับถมเลยเป็นดินเดิมสวยเลย เนี่ย มีไผ่กันลมไผ่ก้านล่ม โอ้บรรยากาศร่มรื่นมาก ด้านหน้าติดถนน ใกล้ชุมชน มองเห็นเขาสาบาบด้วย
ใช่
เป็นที่ดิน2ไร่3งาน64ตารางวาของตำบลคมบาง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ ติดลาดยางแบบนี้นะครับ ไปจนถึงนู้นแหละครับด้านหน้าของเขานะฮะ ประมาณ120เมตรครับไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึง อยู่ใจกลางชุมชนครับสภาพแวดล้อมดี ฝั่งตรงข้ามเป็นบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศทุ่งนา นะฮะ เหมาะปลูกบ้านสวนครับ เวลาที่ต้นข้าวขึ้นมาเขียวขจีนี่นะครับ บรรยากาศดีใช่นะครับ ซึ่งวันนี้เราขายยกแปลงที่ 3,200,000 บาทนะครับโฉนดครุฑแดงราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้นะครับ